สวัสดีครับ วันนี้เราได้นั่งอยู่ใน RX7 ของ
เสียเฟีย
คุณเฟียสคุณเฟียสคุณเฟียสต้องเรียกคุณไม่ได้แต่เขาว่า นี่ครับ นี่คือคน test ได้ครับ คุณชายตั้มครับ จะมาเราดูประมวลค่า น่าจะมองไม่เห็น
โอ้โห ดึงกว่าเดิมอีก แต่ boost ไม่มา มาป่ะ boost เมื่อกี้นี้
ยังไม่มา
เหมือนตื้ออะ
มันตื้ออะเดี๋ยวดูอยู่ปุ๊บปุ๊บ boost
รั่ววะ
ไม่น่ารัวนะ knock เซนเซอร์0.4 speed 12 กิโล
ความร้อนขึ้นไหมความร้อน
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ Air Temp ใช่ไหม
ไออันล่าง
ฮะ
water temp
Water Temp Water Temp Water Temp อยู่ที่ 93 องศา 93 เท่าเดิม เนี่ย 93 ครับ เมื่อกี้ตุดินไป2เกียร์ อย่างลื่นจริงอะ
อุ้ย
<laughs> หลังโดนนะครับอันนี้
ขับอย่างเสียเฟียส
อยากให้มองเห็นมากเลยอุณหภูมิเท่าไหร่
ไม่เป็นไรเราค่อยๆดูไป
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 93 เหมือนเดิม มีรถออก
ไม่สับละพอละ โอ้ย
โอ้ย บาดใจ
ได้เลยอ่ะ
ข้างหลังก็ยังโดน
ขับอย่างเสียเฟียส ไม่ทำงานเลย boost
ทำนะ อันนี้ไม่ทำ
ไม่ติด boost เลยอ่ะ
ติดบอก
ติดป่ะ
ไม่ตอนแรกมันติดแล้วอ่ะ
เกียร์สี่ไม่ติดเลยอ่ะ
มันรอบมันเขา ต้องตั้งใน Power FC เปล่า
นั่นแหละเดี๋ยว
เผื่อเขาตั้งเกียร์4เป็น low boost ไว้อะแล้วรอบมันสูงไง
ได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิ ผมก็ไม่เป็น Power FC
เออ
อะไรคือปัญหา